สร้างยอดเกือบหมื่นใน สาม วันด้วยคลิปวิดีโอแค่คลิปเดียวใน TikTok ทำยังไงไปรับชมกันครับผม มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับช่องที่จะพูดถึงแต่เรื่องเงินและจะทำให้คุณรวยขึ้นครับผมในวันนี้เนี่ยคิวก็ไม่สบายนิดหน่อยนะเสียงอาจจะหล่อๆหน่อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยคิวก็จะมาแชร์นะครับการทำนายหน้า TikTok เพียง สาม วันนะได้ยอดเกือบหมื่นบาทด้วยแค่คลิปวิดีโอแค่คลิปเดียวที่ลงไปนะครับผมเราจะทำยังไงนะครับคิวพูดตรงว่าคุณไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมีผู้ติดตามใน TikTok คุณก็สามารถทำได้นะครับคุณเป็นมือใหม่ของวงการ TikTok คุณก็สามารถทำได้แล้วคิวมองว่านายหน้า TikTok เป็นอาชีพการขายออนไลน์ที่โคตรจะง่ายที่สุดเลยครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมการทำงานครั้งเดียวเราสามารถสร้างกำไรได้ระยะยาวเหมือนกันกับการทำ TikTok เลยครับผมก็คือผมโพสต์แค่คลิปวิดีโอแค่คลิปเดียวแล้วผมก็นั่งรอครับผมแล้วคนก็เข้ามาดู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 แล้วยิ่งมีคนดูเยอะขึ้นผมก็ยิ่งขายของได้มากขึ้นเราก็แค่นั่งรอออเดอร์แค่นั้นเองครับเราก็รับเงินส่วนต่างแล้วเห็นไหมมันง่ายครับผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการทำให้กับทุกคนได้ฟังครับผมด้วย ห้า ขั้นตอนนี้ครับแต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor นะครับก็มีการโยกย้ายแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะก็ไปติดตามไปกดไลค์ได้นะครับผมก็จะแชร์ความรู้ต่างๆดีๆเนี่ยในทุกๆวันครับผมและก็อย่าลืมนะครับไปติดตามอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ TikTok นั่นเองนะครับผม K A I K E W Q นะครับก็ต้องขอฝากทั้งสองช่องทางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปรับชมกันครับผมอ่ะมานะครับเราก็มาดูคลิปที่คิวติดนะครับก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็คือมียอดวิวตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย วิวนะมีคนกดไลค์นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก คนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการคอมเมนต์นะมีการบันทึกวิดีโอนะครับผมก็คลิปนี้คลิปเดียวนะครับคิวก็สามารถสร้างยอดขายได้เกือบหมื่นบาทนะก็จะเป็นคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมซึ่งวิธีการนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับเราต้องทำการหาสินค้าก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่ TikTok Shop แล้วกดเข้าสู่ไปได้เลยถ้าเกิดใครยังไม่มีหน้านี้นะครับก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของคิวได้ว่าการที่เราจะเป็นนายหน้าเนี่ยเราต้องทำยังไงก่อนนั่นเองนะโอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราก็เข้ามาที่ตลาดสินค้าก่อนครับจากนั้นเนี่ยเครื่องมือที่คิวใช้นะครับหลักๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้ครับกองครับนี่ตัวนี้เลยนะเราเนี่ยออกแรงทั้งทีเนาะไม่ว่าเราจะหาสินค้าหรือขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องให้มันคุ้มค่าไม่ใช่ว่าเราแบบโอ้โหคลิปเราแบบยอดวิวแบบเป็นแสนแต่กำไรแทบไม่มียอดขายแทบไม่มีอะไรเงี้ยยอดขายเยอะแต่กำไรไม่มีอะไรเงี้ยครับผมเราต้องดูสิ่งที่เขาเรียกว่าได้กำไรหรือได้ค่าคอมได้ผลตอบแทนอะเยอะนั่นเองนะครับผมคิวก็จะเลือกอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า หรือมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็กดดูผลลัพธ์ครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะคุ้มค่าเหนื่อยของเราเห็นไหมเวลาเราขายรองเท้าเจ็ดสิบเก้าบาทเราได้สิบห้าบาทเลยนะสิบห้าบาทนี่เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้านะครับยิ่งราคาถูกลงมีคนดูมากขึ้นเราก็จะยิ่งขายได้เยอะขึ้นเราได้ค่าคอมเยอะอยู่แล้วมองไหมครับอ่ะสมมุตินะครับเตียงกลมสมมุติผมขายรองเท้าเจ็ดสิบเก้าบาทได้ค่าคอมสิบห้าบาทเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าเกิดผมขายรองเท้าไปได้สักพันคู่ เจ็ดหมื่น กว่าบาทผมได้ค่าคอมในหมื่นห้าหมื่นหกเลยนะครับผมเยอะมากๆเลยนะอ่ะเราก็มาเลือกสักหนึ่งรายการนะครับผมหรือว่าใครจะทำวิธีนี้ก็ได้นะสมมุติเรามีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับสินค้าอย่างเช่นเครื่องมือช่างหรืออุปกรณ์ไฟไลฟ์สดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็สามารถ search ไปได้นะเพราะว่าอะไรครับถ้าเราเล่นสินค้าที่เรามีความรู้เนี่ยเวลาคนมาคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยเราก็สามารถตอบได้ไงครับว่าเออมันเป็นยังไงนู่นนั่นนี่คุณสมบัติยังไงเนี่ยเราคอมเมนต์ได้พอมีการคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ engagement นั่นเองเดี๋ยวคิวจะมาพูดในท้ายๆคลิปนะครับว่ามันเกี่ยวกันไงแล้วมันจะดีกับเรายังไงนั่นเองนะครับผมโอเคอย่างเช่นคิวเนี่ยก็เป็นขาตั้งกล้องไฟไลฟ์สดแล้วกันเนาะนะครับผมแล้วเราก็ใช้คำว่ากรองได้เลยกรองปุ๊บแล้วก็สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ๊บก็จะขึ้นมาเห็นไหมก็เยอะแยะมากมายครับเราก็บวกไปก่อนเมื่อเราเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะทำการไปหาคลิปวิดีโอนะเพื่อที่จะเอามาโพสต์ลงช่องนะครับคลิปเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ดูแล้วมันติดนะครับมันก็ไม่ใช่คลิปที่คิวถ่ายเองนะครับคิวก็ไปดึงมาจากจีนนั่นเองนะการที่ไปดึงมาจากจีนเนี่ยมันดียังไงครับก็เขารีวิวมันก็ยอดวิวเยอะอยู่แล้วแล้วก็คลิปที่มันยอดวิวเยอะมาช่องลงช่องเราเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราได้ยอดวิวคลิปนั้นๆเยอะไปด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเราเลือกเรียบร้อยนะครับผมคิวก็จะแคปไปสักหนึ่งรูปแล้วกันโอเคครับผมในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราจะใช้ทั้งคอมหรือมือถือก็ได้นะแต่ถ้าใช้คอมจะง่ายกว่างั้นเราไปที่หน้าจอคอมกันครับ
โอเคครับผมหลังจากที่เราได้รูปสินค้ามาแล้วนะเราก็เข้ามาที่เว็บหนึ่งหกแปดแปดนะครับมองมาทางขวามือจะเจอรูปกล้องกดเข้าไปครับผมจากนั้นนะครับแล้วเราก็ใส่รูปสินค้าที่เราต้องการ หาคลิปวิดีโอจากจีนนะครับใส่เข้าไปครับจะเป็นขาตั้งกล้องนะครับโอเคครับจากนั้นเนี่ยเราก็คลิกขวานะครับทั้งสามสี่รายการนะครับแล้วเราก็มาดูว่ารายการไหนเนี่ยมีคลิปวิดีโออยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับเราก็สามารถทำการดาวน์โหลดได้เลยว่าจะทำการ หาชื่อนะครับหาคำว่าไฟไลฟ์สดภาษาจีนนะครับไป search ในแอปที่ชื่อว่าโต จีนนั่นเองนะแล้วเราก็ทำการมียอดวิวเยอะๆที่เกี่ยวกับไฟไลฟ์สดนั่นเองคลิปนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็เปิดเว็บที่ชื่อว่า บี แอล Panda นะครับ Panda ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับ แต่ค่อนข้างยุ่งยากและทำหลายขั้นตอนหน่อยนะ ถ้าเราทำขั้นตอนแบบนี้เนี่ยคลิปวิดีโอที่เราจะได้ออกมานะครับมันจะไม่มีลายน้ำ TikTok นั่นเองถ้าเกิดเราดาวน์โหลดโดยตรงจาก TikTok เนี่ยหรือโตยินเนี่ยมันจะมีลายน้ำนั่นเองครับมันจะใช้ไม่ได้เวลาเราไปลงช่อง มันจะรู้ที่มานะครับแล้วก็จะปิดกั้น engagement นั่นเองนะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะมัน error นะ ก็ทำการคัดลอกใหม่กดแชร์ เนี่ยเรากดลิงก์ตรงนี้ครับปึ๊บแล้วก็วาง ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดสักร้อยสองร้อยวิดีโอก็นานหน่อยครับ ขั้นตอนนี้อาจจะนานแล้วก็ยุ่งยากหน่อยนั่นเอง โอเคเราได้คลิปนะครับเราก็กดดาวน์โหลดคลิปได้เลย จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปขั้นตอนที่สามกันเลยครับผม
โอเคครับผมและในขั้นตอนที่สามนะหลังจากที่เราได้คลิปวิดีโอมาแล้วนะครับผมเราก็กลับไปที่กดบวกอย่างนี้ได้เลยนะ จากนั้นเนี่ยเราก็อัปโหลดคลิปวิดีโอที่เราทำการดึงมานั่นเอง จากนั้นนะครับอันนี้ก็เป็น secret อย่างหนึ่งนะครับเชื่อผมอันนี้เชื่อผมเลยนะครับถ้าเราใส่เพลงที่เป็นกระแสยอดวิวของคุณจะดีครับผมอ่าง่ายๆแค่นี้เองนะเราก็ไปหาเพลงที่เป็นกระแสนะครับแล้วเราก็เก็บไว้นะครับผมเราก็มาใส่นะครับผมอย่างเช่นเพลงนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งคุณต้องปิดเสียงต้นฉบับไปด้วยนะ อ่าแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเสียงที่ยอดนิยมในตอนนี้นะอ่าผมจะใช้เสียงนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยนะให้เราทำการบังข้อความภาษาจีนครับผมไม่งั้นเนี่ย TikTok อาจจะจับเราได้ว่าเฮ้ยเราไปดึงคลิปจากจีนมานะโอเค ซึ่งเราก็ไปดึงมาจริงๆอ่ะแต่เราต้องทำให้เนียนนะครับผมไม่งั้นเราไม่เนียนเนี่ยยอดวิวจะไม่มีนะโอเคเราก็จะใช้คำภาษาไทยบังไปครับผมซึ่งถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีการวางภาษาจีนเนี่ยเลื่อนหลายตำแหน่งเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับผมซึ่งวิธีที่เราจะใช้ลักษณะนี้เนี่ยเราจะเข้าไปที่ตัวแก้ไขและปรับปรุงตรงนี้ครับผม นี่เลยนะถ้าเกิดมีคำภาษาจีนเยอะๆลักษณะนี้ให้เราใช้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่ากว่าเราจะบังหมดเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาแป๊บหนึ่งฮะแป๊บหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดใครดึงคลิปมาแล้วมีคำจีนแบบว่าอยู่แถวเดียวแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายหน่อยนะครับเราก็บังไปทีเดียวทั้งคลิปเนี่ยมันก็ได้แล้วนะอย่างเช่นคลิปที่คิวโชว์ให้กับทุกคนดูก่อนหน้านี้เห็นไหมมันก็มีการมีภาษาจีนนั่นจริงๆอ่ะแต่คิวใช้ภาษาไทยบังนะครับก็ ทั้งคลิปนะครับตำแหน่งเดียวได้เลยแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมาปรับตามเขาเขาเขาเด้งตรงไหนเราก็ต้องเด้งตามเขานะโอเคเดี๋ยวคิวขอปรับก่อนนะทุกคนโอเคนะครับผมหลังจากเราใส่แคปชั่นทุกอย่างเรียบร้อยนะอีกหนึ่งข้อนะหลายๆคนก็พลาดและผมก็เคยพลาดมานะแต่อันนี้ก็เตือนเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดเราไม่รู้จะใส่แฮชแท็กอะไรไม่ต้องใส่เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าคุณแบบเออขายไฟไลฟ์สดแล้วคุณไปใส่แฮชแท็กว่าตลกอะไรเงี้ยจัดไปใบพุ่งในห้าวันจัดไปใส่ไว้พุ่งอันนี้มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับสินค้าเข้าใจไหมครับแล้วเมื่อระบบอ่ะคือ เอ ไอ อ่ะมันเป็นหุ่นยนต์อ่ะมันก็จับตามว่าแฮชแท็กเราอ่ะใส่อะไรพอมันจับตามปุ๊บเมื่อกี้ใบพุ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไฟไลฟ์สดเลยซึ่งพอเสิร์ฟไปให้คนกลุ่มนั้นดูเนี่ยเขาก็อาจจะเลื่อนผ่านคลิปวิดีโอของคุณแล้วทำให้ เอ ไอ ปัดคลิปของคุณตกคือ เอ ไอ TikTok เขาจะทำงานอย่างนี้ครับก็คือจะแจกคลิปของเราเนี่ยไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนก่อนนะปึ๊บแจกตามแฮชแท็กหรือแจกตามระบบของ เอ ไอ ก็แล้วแต่นะครับผมถ้ายี่สิบคนหรือสามสิบคนตรงเนี้ยดูคลิปวิดีโอของคุณแล้วไม่กดไลค์ไม่คอมเมนต์ไม่ดูคลิปมันจบหรือไม่ทำอะไรเกี่ยวกับคลิปคุณเลยปัดคลิปคุณคุณผ่านคลิปของคุณจะโดนปัดตกแล้วไม่มียอดวิวครับฉะนั้นแล้วครับการใส่แฮชแท็กถ้าเราไม่รู้จะใส่แฮชแท็กอะไรไม่ต้องใส่ครับผมหรือใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวกับตัวสินค้าเท่านั้น อย่างเช่นของผมนะไฟไลฟ์สดนะครับผมไฟไลฟ์สดโอเคอ่ะผมจะใส่ไปด้วยของถูกถูกสุดถูกและดี อันนี้ได้ครับผมลักษณะนี้ได้ครับแฮชแท็กคุณจะใส่ สามถึงห้า หรือ สิบแฮชแท็กก็ได้แต่คิวแนะนำว่าไม่เกิน ห้า นะครับมันจะกำลังดีนะครับผมแล้วก็มันจะส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆที่เขาต้องการไฟไลฟ์สดหรือสินค้าที่เรากำลังโปรโมทนั่นเองนะโอเคนะอันนี้ก็เตือนสำหรับทุกคนไว้ด้วยนะมาด้านล่างนะครับให้เราเปิดเขียวๆไว้ทั้งหมดนะครับอนุญาตให้แสดงความคิดเห็นเปิดไว้นะครับผมอนุญาตให้ duet เปิดไว้อนุญาตให้ stick นะครับอนุญาตให้อัปโหลดคลิปคุณภาพสูงอันนี้เปิดไว้ให้หมดเลยนะครับผมกดมาตัวถัดมานะครับผมบันทึกวิดีโอไปยังอุปกรณ์นี้ปิดไว้ก็ได้นะโอเคนะครับลักษณะนี้เลยนะก็เปิดตามคิวได้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเรามาเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับกดไปที่คำว่าเพิ่มลิงก์ครับ กดเข้าไปครับกดไปที่สินค้าครับ อ่านะครับจากนั้นเนี่ยเราก็กดเพิ่มลิงก์สินค้าไปได้เลยนะตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนเปลี่ยนคำว่าชื่อสินค้านะครับเป็นสั่งซื้อที่นี่ครับอ่านะครับผม นะเดี๋ยวคิวจะไปบอกนะครับว่ามันจะขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ทำไมเราถึงเปลี่ยนเป็นคำว่าสั่งซื้อที่นี่แทนขึ้นชื่อสินค้านั่นเองโอเคครับผมหลังจากที่เราเช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดคำว่าโพสต์ไปได้เลยโอเคครับผมคลิปวิดีโอเราทำการโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็รอออเดอร์ครับผมทำไมเราถึงต้องใส่ลักษณะนั้นใช่ไหมไอ้คำว่าสั่งซื้อตอนนี้เพราะอะไรอะคิวอ่ะเดี๋ยวคิวลองเปลี่ยนตัวรูปโปรไฟล์ของคิวนะครับเพื่อมาดูสินค้าในหน้าของตัวคิวนะโอเคนะครับนี่แล้วคิวก็เข้ามาให้ดูแล้วนะสิ่งที่มันแตกต่างนะครับแล้วเราต้องแนบคำว่าสั่งซื้อที่นี่เพราะอะไรครับบางคนเนี่ยก็ไม่เคยซื้อของใน TikTok ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ตรงไหนนะครับเราก็ให้เขาเห็นตะกร้านะครับผมสีเหลืองๆตรงนี้นะครับเขาก็สามารถกดเข้าไปซื้อสินค้าเราได้แล้วนะครับผมแค่นี้เองนะ ก็ถ้าเกิดใครยังเจอคลิปเขาถามว่าสั่งซื้อที่ไหนอีกเราก็สามารถอัดคลิปเพื่อตอบกลับให้กับลูกค้าได้นั่นเองครับผมอย่างถัดมานะครับในข้อที่สี่นะครับอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือการกระตุ้น engagement หรือการกระตุ้นยอดวิวนะครับให้กับสินค้าของตัวเองนะครับผม TikTok เนี่ยจะมีระบบ เอ ไอ ที่จะมาให้คะแนนว่าคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยวัดจากการที่คนดูดูคลิปของคุณจนจบไหมอันนี้ก็จะนับเป็นหนึ่งคะแนนสองครับคนดูกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไหมอันนี้ก็จะนับเป็นหนึ่งคะแนนครับสามครับคนดูทำการติดตามหรือไม่ก็อันนี้ก็นับไปอีกหนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถกระตุ้น engagement ให้กับตัวเราเองได้นะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็ทำการกดไลค์กดบันทึกนะครับกดแชร์นะ แล้วผมคิวเนี่ยก็จะกด repost ก็ได้นะครับผมแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับแชร์อันไหนก็ได้นะแล้วก็คอมเมนต์ในช่องตัวเองไปนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งหลักๆนะครับที่เราควรทำเลยนะครับผมไม่งั้นนะครับคลิปของเราเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกนำส่งนั่นเองนะก็ใช้วิธีนี้ก่อนได้เลยนะครับผมและในเครื่องมือที่ห้านะครับเครื่องมือสุดท้ายนั่นก็คือการใช้การโปรโมทครับผมวันนี้ครับคิวเชื่อว่าหลายๆคนเล่นเกมใช่ไหมอ่ะคิวขอยกตัวอย่างเช่น อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะแบบขยันนะเก็บเงินในการเล่นเกมแต่ละวันแต่ละวันเพื่อซื้อตัวละครในเกมเนี่ยเราต้องใช้เวลาเล่นสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วัน แต่วันนี้ครับถ้าเกิดคุณมีเงินนะครับคุณก็สามารถ จ่ายเงินซื้อวันนี้แล้วก็เล่นได้วันนี้เลยนะครับเหมือนกันครับกับ TikTok ครับถ้าวันนี้ครับคุณอยากให้คลิปของคุณเนี่ยมียอดวิวเยอะๆเลยภายในวันเดียวเงี้ยคุณก็สามารถทำการโปรโมทได้ ซึ่งคิวก็จะโปรโมทนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่เรานะครับถ้าเราขยันลงคลิปวิดีโอเยอะๆเราก็สามารถที่จะได้ยอดวิวเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาโปรโมทเสียตังค์อย่างเดียวแต่อันนี้คิดว่าแนะนำอีกหนึ่งช่องทางว่าถ้าเกิดเราโปรโมทเนี่ยมันก็สามารถได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งวิธีการโปรโมทเนี่ยคิวก็จะเพิ่มยอดเข้าชมวิดีโออะซื้อสินค้าใน TikTok Shop มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้ TikTok เลือกผู้ชมให้นะโปรโมทต่อวันสักสามสิบบาทก็พอครับ โอเคนะครับผมก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับว่าเราต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่แล้วเราก็กดเริ่มโปรโมทได้เลยนะ อันนี้คิวก็แนะนำนะครับเป็น secret อีกเหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากจะควบคุมการใช้จ่ายนะครับให้คุณเลือกเป็นแบบ คิว อาร์ code ไปเลยนะ ถ้าเกิดคุณเลือกตัดบัตรอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายการยิง ad ตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมแล้วเราก็ไป cap แล้วก็ชำระแค่นี้เองนะครับอีกหนึ่งช่องทางที่เราทำการโปรโมทนั่นเองโอเคครับโดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่คิวได้กล่าวมานะครับก็จะเป็นห้าวิธีการที่สามารถสร้างยอดเกือบหมื่นบาทภายในสามวันได้นะครับแต่หลายๆคนก็ยังเจอปัญหานะครับแล้วก็ทักมาถามคิวเยอะมากๆเลยนั่นก็คือเฮ้ยคิวกว่าเราจะเจอคลิปวิดีโอที่มันติดเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดคลิปสักเท่าไหร่อ่ะดาวน์โหลดคลิปสักห้าสิบคลิปร้อยคลิปแล้วเราต้องลงเท่าไหร่กว่ามันจะเจอคลิปที่ติดละคิวนะครับหลายๆคนก็เลิกทำกันไปเพราะเหตุการณ์นี้คุณลองคิดดูดีกว่าเราจะดาวน์โหลดได้คลิปหนึ่งมันยากมันนานมากเลยกว่าเราจะไป search กว่าจะไปหาคำไปหาคำเสร็จปุ๊บไป search ในโต่วยินไปเติมในโต่วยินเอาลิงก์ไปวางเนี่ยโหแม่งขั้นตอนแม่งโคตรเยอะขั้นตอนแม่งโคตรเยอะแล้วเรายังไม่พอนะหลังจากที่เราได้คลิปมาแล้วเฮ้ยคลิปเราเอามาลงเนี่ยไม่มียอดวิวเลยโปรโมทให้ตายไปก็เสียเงินเปล่าไม่ได้ยอดขายเลยทำยังไงล่ะคิวนะครับผมคิวก็ได้เห็นปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับคิวก็เลยสร้างคอร์สตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าคอร์ส TikTok เสือนอนกินครับผมซึ่งมันเป็นเสือนอนกินยังไงครับในคอร์สเนี่ยคิวจะได้แถมโปรแกรมในการดาวน์โหลดคลิปนะครับหนึ่งร้อยคลิปในเวลาแค่เพียงหนึ่งนาทีครับคุณไม่ต้องไปยุ่งยากเอาลิงก์ไปก๊อปวางนู่นนั่นนี่ครับคุณก็ให้โปรแกรมดาวน์โหลดไปซะปึ๊บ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 แป๊บเดียวครับหนึ่งนาทีคุณก็ได้มาเป็นร้อยคลิปวิดีโอครับคุณก็เอามาโพสต์ลงได้อย่างเต็มที่เลยครับผมและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่คิวจะบอกไปในคอร์สนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเฮ้ยลงคลิปไปแล้วก็ไม่มียอดวิวไม่อยากยิง ad ผมไม่อยากลงทุนเพิ่มเลยอยากจะใช้ระบบอยากจะโกงระบบยังไง TikTok ให้คลิปของเราเนี่ยมียอดวิวเพิ่มขึ้นครับผมตรงนี้คิวก็สอนหลักสูตรนะครับในการวิธีเพิ่ม engagement ในคลิป TikTok ด้วยตัวเราเองครับไม่จำเป็นต้องใช้ใครเลยนะคิวได้ลองคลิปกับคลิปของคิวนะจากปกติเนี่ยยอดวิวเท่านี้นะครับกลายเป็นยอดวิวเท่านี้โดยไม่ได้ยิง ad แม้แต่บาทเดียวเลยครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยตัวคอร์ส TikTok นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ครับผมแต่ถ้าเกิดคุณพิมพ์สนใจนะครับแล้วทักแชทมาตอนนี้นะหลังจากที่คุณจะได้โปรแกรมไปแบบฟรีๆนะครับราคาจะเหลือแค่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับและยังรวมของแถมสูงถึงมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทครับผมและมีโปรโมชั่นอื่นๆมากมายตามนี้เลย
เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ซื้อนายหน้า TikTok พร้อมกันกับ Lazada Shopee เสือนอนกิน มูลค่ารวม สาม คอร์สนี้อยู่ที่ หก พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลือแค่เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่พอครับ คุณยังได้รับคอร์สคริปโต Moon to แสนไปแบบฟรีๆ และยังไม่พอนะครับ คุณยังได้รับเพิ่มอีก สาม คอร์สพิเศษนะครับ นั่นก็คือ Marketplace แชทแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ระดับเทพ และก็ TikTok สร้างตัวตนหลัก สามแสน Subscriber ไปแบบฟรีๆ เจ็ด คอร์ส เจ็ด คอร์สนี้รวมมูลค่ากว่า สองหมื่น บาท คุณได้รับไปในราคาแค่เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครับ พิเศษจำกัดแค่เพียง สามสิบ สิทธิ์เท่านั้น
แล้ววันนี้ก็คงจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม